สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรีวิวของ LG Optimus 4X HD นะครับ สมาร์ทโฟน Quad Core รุ่นแรกจากทาง LG ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอ 4.7 นิ้ว CPU Nvidia Tegra 3 1.5 GB นะครับ ตัวนี้เป็น Quad Core เช่นเดียวกับ HTC One X นะครับ ความบางตัวเครื่องอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรพร้อมติดกล้อง 8 ล้านพิกเซล ตัวเด่นที่ดีไซน์นะครับ ด้านหน้าอย่างที่เห็นก็คือสวยนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ 2,100 มิลลิแอมป์ซึ่ง ถือว่า เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ได้ตลอดวัน สำหรับดีไซน์นะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่า ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ จะแตกต่างกับ พวกรุ่น L Series ตรงที่ขอบมุมทั้ง 4 ด้านนี้จะไม่เหลี่ยมเท่านะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจก Gorilla Glass นะครับ ภายใต้หน้าจอ 4.7 นิ้ว ความละเอียด HD นะครับ ด้านบนจะเป็นกล้องหน้า 1.3 ล้านพิกเซลนะครับ มีเซ็นเซอร์แล้วก็ ลำโพงสนทนา ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น ปุ่ม Home นะครับ ปุ่มเมนูและปุ่ม Back ซึ่งตัวนี้จะเรืองแสงเป็นแบบ Touch Sensitive สำหรับด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ ตัวนี้นี่อยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตร ขอบด้านข้างจะเป็นขอบโลหะนะครับ เป็นแบบเส้นขนาน และลวดลายตรงกลางนี้จะเป็นแบบปริซึมนะครับ ซึ่งตัดกับตัวขอบโลหะได้ค่อนข้างสวยงามทีเดียว พอร์ตต่างๆจะอยู่ด้านหัวท้ายนะครับ ทั้ง พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ปุ่ม power และ ตัวนี้จะเป็นช่อง micro USB นะพร้อมเป็น ทำหน้าที่เป็นช่องเสียบ MHL adapter นะสำหรับ streaming วิดีโอความละเอียด Full HD นะผ่าน HD TV สำหรับด้านหลังในดีไซน์ฝาหลังจะคล้ายกับปาด้าทีเดียวค่อนข้างคล้ายนะก็คือใช้ลวดลายแบบ ลูกฟูกนะครับเป็นแบบลายตัดขวาง ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้การจับถือเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายและ ค่อนข้างคลาสสิกนะครับคลาสสิกสไตล์ร่วมสมัย ด้านบนจะเป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมแฟลช LED ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นลำโพงหลักของตัวเครื่อง สำหรับฝาหลังรุ่นนี้แกะได้นะครับ แกะไม่ยากนะครับ ซึ่งภายใต้ฝาหลังนี่จะพบกับแบตเตอรี่ 2,100 ถึง 2,150 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เทคโนโลยีเป็น Sio Plus นะครับ ซึ่งทำให้ตัวแบตเนี่ยมีความบางนะครับ บางลงและขนาดเล็กลง แต่ได้ความจุเยอะนะครับ ต้องลองเอาไปเทียบกับแบตตัว Galaxy Beam นะครับ ซึ่ง 2,000 มิลลิแอมป์ตัวนั้นจะ ขนาดจะใหญ่กว่าตัว แบตของ Optimus 4X นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ซิมการ์ดปกติ ไม่ใช่ไมโครซิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผม เอาตัว ไมโครซิมมาใช้เองนะครับ ซึ่งจะมีวิธีใส่แบบอย่างนี้เลย พร้อมช่อง Memory Card นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 64 กิก ตัวขั้วสัมผัสนี้จะเป็น ฝาหลังนะครับ ฝาหลังรุ่นนี้จะพิเศษก็คือมันจะรองรับ MFC ด้วย จะเห็นว่ามีเป็นทั่วขั้วคอนแทคเป็นทองแดงตรงนี้นะ เรื่องงานประกอบรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าดีกว่าตัว รุ่น Optimus 2X เดิมซะอีกนะครับ ครับสำหรับตัวหน้าจอนะครับ บนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นที่ทราบกันดีว่าใช้หน้าจอแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ AH-IPS HD นะครับ Display ซึ่ง เป็นภาคต่อของ Nova Display ซึ่งมีความละเอียดสูงขึ้นนะครับ เป็นแบบ HD 720p จะเห็นว่ามุมมองหน้าจอนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ สำหรับจุดเด่นของหน้าจอประเภทนี้ก็คือมันมีซับพิกเซลในตัวนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับกว่า Super AMOLED HD ของ Galaxy S3 เนี่ยประมาณ 30% นะทำให้การแสดงผลเนี่ย เนียนตานะครับอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงสีสันเนี่ยสามารถแสดงได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่จัดจ้านเกินไป นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวกที่ชอบ ดูรูปภาพนะครับ ดูหนังดูหน้าเว็บอะไรต่างๆเนี่ยจะ ค่อนข้างสมจริงนะครับ สำหรับตัว interface นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Optimus UI 3.0 นะครับ เช่นเดียวกับบน Optimus L7 นะครับ ซึ่งก็ใช้ interface แบบเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่เรื่องความเร็วอะไรเนี่ย ค่อนข้างเร็ว ยังไงก็เร็วอยู่แล้วนะบนตัว CX ซึ่งเป็น Quad Core สำหรับตัว Home Screen เนี่ยเราสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 7 หน้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้เราจะสามารถใส่ ตัว widget อะไรต่างๆ ได้ไม่อั้นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัดยังไง ซึ่งตัว widget เนี่ยสามารถหาโหลดได้จากแอปต่างๆนะรวมถึงใน Google Play การเปลี่ยนพื้นหลังก็สามารถทำได้ง่าย ซึ่งตัวนี้จะมี Preview ให้ดูเลยนะ ก่อนเราตัดสินใจเลือก ถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ สำหรับแท็บ Notification นี้จะมีเป็น Toggle นะครับ Toggle Bar ให้สามารถเป็น เลือก แถบลัดต่างๆได้ครับ สามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ ซึ่ง แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรบ่อยๆมั่งอย่างพวกโปรไฟล์เสียง โหมด Silent พวก Wi-Fi Bluetooth Brightness นะครับ GPS NFC อะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามสะดวกนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรบ่อยๆ สำหรับตัวหน้าเมนูนะครับก็จะ App Drawer จะเป็นไอคอนแบบ 4x5 นะครับ จำนวนหน้าจะไม่จำกัดนะตามที่เราลงแอป ถ้าลงเยอะหน้าก็จะเยอะตามไปด้วย สำหรับเมนูตั้งค่าก็จะเหมือนตัว L7 นะครับ ก็เป็นแบบเมนู Optimus UI 3.0 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ สำหรับข้อความนี้ก็จะเหมือนกับบนAndroid รุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สามารถเพิ่มมาข้อความแล้วก็สามารถแนบ พวกไฟล์ต่างๆได้นะครับ เป็นพวกรูปภาพวิดีโอเสียงทำเป็น MMS ได้นะครับ สำหรับตัว Social Network รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Social Plus นะครับ ซึ่งสามารถเล่น Facebook Twitter ได้เลยนะครับ เพียงล็อกอินเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ สำหรับการอัปเดตเนี่ย status เราสามารถอัปเดตได้พร้อมกันทั้ง 2 ที่นะทั้ง Facebook ทั้ง Twitter และสามารถแนบไฟล์พวกรูปภาพเสียงพิกัดรวมถึงลิงก์ต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับการโชว์ฟีดก็จะแยกโชว์นะครับระหว่าง Facebook แล้วก็ Twitter ตรงนี้จะไม่ปนกัน ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าไม่อยากใช้ก็สามารถลงพวก Third Party ได้อย่างพวก Facebook Twitter พวก Systemic พวก WeChat อะไรพวกนี้นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ Instagram ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะ แต่ตัวนี้จะมีบั๊กนิดหน่อย ซึ่งก็ต้องรอตัว ทางตัว Instagram ออก patch เพิ่มเติมมานะครับ สำหรับเครื่องเล่นเพลงรุ่นนี้ก็จะ คล้ายกับบน L7 เช่นเดียวกันนะก็สามารถโชว์ปกได้ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ปกมานะครับ ถ้าเสียบหูฟังแล้วจะมีสามารถใช้ระบบ Dolby Mobile รวมถึงปรับ Equalizer ได้นะ แต่จะไม่ละเอียดเท่าบน Galaxy S3 หรือ HTC One X นะครับ ซึ่ง แต่โดยรวมแล้วก็คุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้วยระบบตัว Dolby Mobile ก็น่าจะเพียงพอแล้วถ้าไม่ได้ฟังอะไรมาก สำหรับตัวโปรแกรมวิดีโอนะครับ Video Player เนี่ยจะมี ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ อย่างตัว Frame Preview ตัวนี้เราสามารถเลือกฉากได้นะครับ จะเป็นไอคอนรูปดวงตา สมมุติเราดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่นี้แล้วเราหยุดไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่อยากเอาตัวเครื่องเข้าไปนะ เราก็สามารถเลือกฉากแล้วเรา เลือกข้ามได้เลยว่าตัวฉากที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ตัวต่อมาคือระบบควบคุมความเร็ว ตัวนี้เราสามารถ forward วิดีโอให้เร็วขึ้นหรือช้าลงได้นะครับ ตั้งแต่ 0.5x ยันคูณ 2 แล้วตรงนี้จะเป็นซับไตเติลโดยตรงนะครับ ก็ เพื่อเลือกภาพย่อส่วน Preview อะไรได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการซูมวิดีโอ ซึ่งก็คล้ายๆกับการ Multi-Touch ตัว Pinch Zoom บนแกลเลอรี่นะครับ สำหรับตัววิดีโอนี้ก็รองรับความละเอียดสูงสุดที่ HD 1080p นะ ก็ได้หลาย format จะเห็นว่ามีไอคอน 3 อันนะครับ อยู่ด้านบนตัวนี้จะเป็นไอคอน forward นะครับ ซึ่งเราสามารถ เลือกได้สูงสุดถึง 2 ตัวนี้จะ หรือจะกรอให้ช้าลงก็ได้นะครับ ส่วนไอคอนรูปดวงตาก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะก็คือเราสามารถเลือกฉาก ต่างๆเนี่ยเลยโดยการเลื่อนนะครับ เลื่อนแล้วมันจะมีพรีวิวให้เห็นเนี่ยว่ามันตัวฉากนี้กำลังเล่นอะไรกันอยู่ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็ play นี่ตัวจะเป็นคล้ายๆ chapter preview ก็คือเราสามารถ เลือกวิดีโอตัวอื่นได้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดมันให้มัน preview ได้โดยอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเราต้องการเปลี่ยนในกรณีที่มีวิดีโอหลาย part นะครับ แล้วเราต้องการข้าม ส่วนตัวนี้ก็จะมีระบบเสียง Dolby Mobile นะเมื่อ ใส่หูฟัง นอกจากนี้เราสามารถ push ตัวคอนเทนต์เนี่ยที่เราดูเนี่ยผ่านตัว Smart Share นะสำหรับที่บ้านใครที่มี LG Smart TV ก็ใช้งานตัวนี้ได้เลย นอกจากนี้ก็จะมีวิทยุ FM นะซึ่งตัวนี้เราก็ต้อง เสียบหูฟังก่อน สำหรับอินเทอร์เน็ตนะครับการใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือเบราว์เซอร์ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถรันได้ทั้ง Flash นะครับ HTML5 ซึ่งก็สามารถดูหน้าเพจเต็มๆได้เลยนะครับอย่างที่เห็นในภาพก็ถือว่าค่อนข้าง ได้อารมณ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับซึ่ง ทำงานได้ค่อนข้าง smooth ทีเดียวนะครับจากตัว chipset ที่ใช้เป็น Tegra 3 Quad Core นะครับ จะเห็นว่ารันเว็บที่แฟลชโหดๆนะครับอย่าง Soccer Suck นี่ก็ รันได้ smooth นะครับสามารถซูม เข้าๆออกได้โดยไม่มีปัญหานะครับ รวมถึงการแสดงผลในแนวตั้งนะครับ ก็ถือว่าโอเค สำหรับการใช้งานทั่วๆไปสำหรับบนเบราว์เซอร์บนรุ่นนี้ก็ สอบผ่านนะครับแต่ถ้าใช้เล่นพวก เกม Facebook เนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับเช่นเดียวกับ 1X ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปรอบนึงแล้วซึ่งก็ ไม่รอดนะครับ สำหรับการใช้งานตัวต่อไปจะเป็นการใช้งานด้านกล้องนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยติดมาให้ที่ 8 ล้านพิกเซลพร้อม Auto Focus นะครับแล้วก็มี AF Tracking หรือ Continuous Focus นะครับซึ่งเมื่อเอาตัว วัตถุไป เอาตัวกล้องไปจ่อวัตถุมันจะโฟกัสให้เอง รวมถึงการใช้งาน Touch Focus นะครับ สำหรับตัวกล้อง RCX นี่จะมีข้อดีตรงที่ มันค่อนข้างจะใช้งานง่ายแล้วเรามีเมนูปรับไม่เยอะเท่าไหร่ข้อเสียก็คือมันโฟกัสช้านะครับ แต่ยังมีข้อดีตรงที่ว่ามันยังมี Zero Shutter Lag นะครับ สามารถกดรัวๆๆได้เลย สำหรับ Bird Shot นะครับซึ่งบนรุ่นนี้ก็จะมาในรูปแบบของ Time Machine Shot นะครับ เมื่อเปิดแล้วเนี่ยเราจะสามารถถ่าย ภาพนะครับ มันจะมี gap time อยู่ นิดหน่อยนะครับแล้ว เราสามารถดูตัว ภาพที่ถ่ายออกมาได้เลยนะครับภาพแล้วก็เลือกภาพที่ดีที่สุด แล้วก็เซฟซะ ตัวนี้อาจจะใช้งานยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่า บนรุ่นอื่นไม่มี สำหรับขนาดภาพนี่ก็เลือกปรับได้หลายแบบนะ ทั้งแบบเป็นแบบ 16:9 หรือเป็นแบบ 4:3 นะ ซึ่ง default ตัวเองก็จะเป็น 8 เมก แล้วก็สามารถใช้งานกล้องหน้าได้ด้วยนะครับ สำหรับตัววิดีโอเนี่ยเราสามารถถ่ายได้ที่ Full HD นะครับ หรือ 1080p หรือจะเลือกขนาดอื่นๆได้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะอยู่ สามารถใช้ตัวแฟลชนี่สามารถ ส่องไฟใช้ไฟส่องได้ สำหรับตัวฟีเจอร์ที่น่าสนใจเนี่ยอย่าง Light Effect ก็คือ เราสามารถ เลือกเอฟเฟกต์ต่างๆ แปลกๆได้ อย่าง Silly Face เนี่ยจะเลือกตาโต จมูกโต อะไรอย่างนี้นะ เมื่อถ่ายตัว Portrait หรือตัวบุคคล มันจะโชว์เอฟเฟกต์ให้อัตโนมัตินะระหว่างการถ่าย เช่นเดียวกับตัว Background นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ น่าสนใจ อีกตัวหนึ่งที่ มีบนนี้ก็คือ การถ่ายภาพระหว่าง การถ่ายวิดีโอหรือการ capture ระหว่าง การถ่ายวิดีโอตัวนี้ก็จะ เหมือนกับบนS3 นะครับ รวมถึง 1X ด้วย แล้วก็เป็นฟีเจอร์ default ของทาง ICS ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Quick Memo นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ ผู้ใช้เนี่ยสามารถ เขียนนะครับ บันทึกบนหน้าจอได้โดยไม่ต้องเข้าแอปเลยนะครับ เพียงกดปุ่มลัดตรงก็คือเป็นปุ่ม Volume Up พร้อมกับ Volume Down มันจะมีเมนูขึ้นมานะครับ เป็นรูปปากกา แล้วก็มีรูป ยางลบนะครับ สำหรับการเลือกหัวปากกานี่ก็เลือกได้4แบบ จะเป็นแบบหัวดินสอ หัวเมจิก หรือหัวเป็นแบบ ไฮไลท์นะครับ แล้วก็เลือกสีได้ค่อนข้างคล้ายๆ จะคล้ายคลึงกับตัวGalaxy Note ตัวนี้เราก็สามารถเขียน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  แล้วก็สามารถลบได้นะครับ ตามสะดวก เมื่อ ทำอะไรเสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกแชร์นะครับ ไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือทางข้อความก็ได้นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือมันใช้งานได้ทุก แอปนะครับ หรือจะเลือกอย่างเมื่อกี้ที่แวบๆก็คือมันจะเป็นหน้าจอแบบให้เขียนเปล่าๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถแชร์ขึ้น ตัวโซเชียลได้เช่นเดียวกัน คล้ายๆสมุด Quick Memo นะครับ คล้ายๆ S Memo ของทาง Galaxy Note ตัวนี้จะมีบนใช้งานบน Optimus L5 และ L7 ด้วยนะครับ สำหรับ utility ที่น่าสนใจนะครับบน Optimus 4X นะครับก็อย่างเช่น LG Tag Plus ตัวนี้จะเป็นการใช้งาน NFC นะครับร่วมกับตัว Tag NFC ที่เป็นแบบ คล้ายๆ Smart Tag นะครับหรือตัว TagTize นะครับของทาง Samsung ตัวนี้เราก็สามารถตั้งค่าต่างๆนะครับให้ทาง NFC เนี่ย เป็น preset ให้นะครับอย่างพวกเช็ค Info Square พวกตั้งเป็นโปรไฟล์นะครับอย่างเมื่อเราเข้าห้องประชุมอย่างนี้ต้อง อย่าให้มันเงียบอย่าให้ตัวเครื่องเงียบโดยไม่ต้องกดอะไรแล้วก็เปิด NFC เราเครื่องนี้แตะเลย ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่มี ตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็นคล้ายๆ Smart Tag นะครับของทาง LG ออกมาก็ต้องรออีกสักพักหนึ่ง สำหรับโปรแกรม Backup นะครับก็เป็นแอปที่เราสามารถ Backup สำรองหรือ ตั้งกำหนดการก็คือเป็น Schedule นะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับใครที่ไม่อยากให้ข้อมูลหายก็สามารถ Backup มันลงตัว internal mem หรือ SD card ได้เลย สำหรับโปรแกรม Office เนี่ยรุ่นนี้ก็จะลงเป็น Polaris นะครับ Office มาให้ ตัวนี้ก็จะเหมือน บนรุ่นอื่นๆนะเราสามารถ สร้างนะครับ เอกสารอะไรต่างๆเนี่ยชีตหรือPowerPoint นะครับหรือเป็นสไลด์ต่างๆได้สำหรับตัวเอกสารนี่เราก็สามารถพิมพ์นะครับ แบบปรับขนาดตัวอักษรหรือแม้กระทั่งการเขียนนะครับ annotation หรือการเขียนจดบันทึกนั่นเองนะครับ ว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ ชอบใช้ตัวมือถือเนี่ยสำหรับการเข้า Office บ่อยๆ การเข้าฟีเจอร์ Office บ่อยๆ สำหรับ Task Manager เนี่ยจะคล้ายๆกับ โปรแกรมที่ อื่นๆนะครับบนอย่าง Samsung ที่มี Task Manager ให้ดูแบบการใช้งานโปรแกรมต่างๆให้หยุด หรือเช็คแอปต่างๆนะที่ถูกติดตั้งลงไปแล้วก็จะบอกเป็น storage อะไรให้พร้อมนะครับ สำหรับ Memory รุ่นนี้เนี่ยจะมีติดมาให้ 16 กิกนะครับ แล้วก็เหลือใช้จริงอยู่ที่ 12.3 ส่วน Memory Card ก็บอกไปทีแรกนะก็คือเพิ่มได้ถึง 64 กิก ก็ตอนนี้ เท่าที่ดูราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับ ใครที่ใช้เยอะๆนี่ก็ถือเป็นข้อได้เปรียบของรุ่นนี้เลย ตัวต่อไปนะครับจะเป็นคลังภาพ คลังภาพของ LG นี่ก็จะเป็น Text Type นะครับ เป็น Type แบบ 3 แถวแล้วก็เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนโฟลเดอร์ที่มีนะครับ สำหรับการแสดงผลเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างดูดีนะครับ กว่ารุ่นเดิมๆมากนะครับ การแสดงผลก็ทำได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะ เราสามารถพินซูมได้ตามปกติ ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ แก้ไขภาพ ซึ่งฟีเจอร์ก็จะคล้ายๆกับบน Galaxy Nexus ซึ่งเป็นสต็อก UI นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการปรับสีปรับแสงอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการให้เป็นแบบไหน ทีนี้เราก็สามารถแชร์นะครับ แชร์ได้ตามปกติ ด้านการใช้งานแผนที่นะครับ บนรุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกับบน Android รุ่นอื่นที่ ลง แมปมาให้ ตัวนี้มีรองรับ GLONASS นะครับ เป็นดาวเทียมของรัสเซีย เช่นเดียวกับบน S3 หรือ 1X นะครับ ทำให้เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือเปิดแอปมาเนี่ยจับสัญญาณได้เลยนะครับ เมื่อมีตัว Assist ให้อย่างพวก Cellular มี 3G พร้อมตัว GPS แล้วค่อนข้างแม่นเนี่ยก็คือแม่นชนิดว่า 50 เมตรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัว Google Map เองก็รองรับตัว Street View ด้วยนะครับสำหรับการดูพวกถนนหนทางต่างๆ ครับมาดูในส่วนของการทดสอบ Benchmark นะครับของ Optimus 4X HD นะครับ ก็จะลองทดสอบผ่าน Quadrant Standard แล้วก็ Antutu Benchmark นะครับ ซึ่ง จะได้คะแนนสักเท่าไหร่ก็มาดูกันดีกว่า ก็สำหรับคะแนนที่ได้นะครับอยู่ที่ 3,792 นะครับ ถือว่าอยู่ระดับ ไม่สูงมากนะครับสำหรับตัว Quad Core เอง ซึ่งก็น่าจะได้มากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ อย่างไรก็ดีตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ HD นะครับ ก็ กินสเปคหน่อย ตรงนี้ก็ต้องดู คะแนนในส่วนของ Antutu Benchmark ต่อนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ได้ทดสอบมาแล้วก่อนหน้านะครับ อยู่ได้คะแนนอยู่ที่ 6,433 ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับสำหรับ ในการทดสอบในเชิง Benchmark ก็จะเทียบกับ bar chart นะครับ จะเห็นว่าคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้กับ ตัว Galaxy Note นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ CPU เป็น Dual Core นะครับ แล้วก็ยังห่างชั้นกับตัว Transformer Prime หรือ S3 ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ ตอนนี้ก็ต้องทาง LG ต้องไปจูนระบบเพิ่มนะครับ ถ้าต้องการคะแนนที่มากกว่า ก็มาดูในส่วนของสเปคนะครับของรุ่น LG P880 หรือ Optimus 4X HD นะ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยใช้ CPU เป็น Nvidia Tegra 3 นะครับอยู่ที่ 1.5 GHz แรมกิกหนึ่งนะครับ แล้วเมมภายใน 16 กิก ตัวหน้าจอเนี่ย 4.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD 720p ส่วนกล้องนี่ 8 ล้านนะครับ ไม่ใช่ 800 พิกเซล ส่วนสเปคตัวอื่นก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับการใช้งานในส่วนของ Gaming นะครับ ก็รอดูใน วิดีโอตัวถัดไปนะครับ ซึ่งจะแยกออกไปต่างหากเนื่องจากเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับ LG Optimus 4X HD นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ ใครที่ต้องการมือถือสมาร์ทโฟน Android นะครับ ที่จอใหญ่ 4.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD ซึ่งก็ได้กล่าวไปตั้งแต่ทีแรกว่าการแสดงผลนี้ค่อนข้างคมกริบทีเดียวนะครับ เนื่องจาก หน้าจอเป็นแบบ AH-IPS HD ซึ่งมีจุดเด่นในด้าน นี้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงการประมวลผลผ่าน CPU Quad-Core นะครับ เป็น Nvidia Tegra 3 ซึ่งเป็นตัวเดียวกับ 1X นะครับ ก็ ด้วยราคาเพียง 18,900 บาท ก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายนะครับ กับตัวสมาร์ทโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดจากของ LG นะครับ มันเพิ่มเงินจากตัว Dual Core ประมาณไม่เกิน 3,000 บาทนะครับหรือถ้าไม่มีตังค์พอที่จะซื้อตัวเทพๆนะครับ อย่างตัว 1X หรือ Galaxy S3 เนี่ย ก็ มองตัว Optimus 4X ได้เช่นกัน นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มี 2 สีนะครับ เป็นสีดำอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็สีขาว ซึ่งจะขาวทั้งตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็แล้วแต่ชอบครับ ยังไงก็ลองสัมผัสเครื่องจริงก่อนตัดสินใจได้เลย